นี่อันนี้หอยแครงสดๆ กุ้งสด ปลาหมึกสด ขาไก่ เห็ดนางฟ้า
เห็ดภูฐานเห็ดภูฐาน
เห็ด เข็มทอง เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูขาว ผักกูด โอ้ของสดๆนี่มาม่า ผักกระเฉด ผักกระเฉดอันนี้หมูสับกุ้งแห้งที่นี่ของสดครับ อร่อย ใครมาไม่ได้กินนี่เหมือนมาไม่ถึงนครนะครับ ต้องโม้หน่อย อันนั้นก็เป็นมะเขือยาว ยำมะเขือยาวขึ้นชื่อครับที่นี่ มะเขือยาวกับยำผักกูด อร่อยครับ ผม ฟาดไปแล้ว2 จาน <laughs> ก่อนเดินทาง โอเค นี่กลางวันเปิดตั้งแต่บ่าย 2ใช่ไหมเอ้ยบ่ายตั้งแต่
เที่ยงวันค่ะ
เที่ยงวันยัน4 ทุ่ม 3-4 ทุ่ม นะ โอเค อันนี้เจ๊น้อยนะครับ ยังไงมาก็มาอุดหนุนกัน ขายดิบขายดี ขอให้ ค้าขายร่ำรวยเฮงๆยิ่งขึ้น <laughs> โอเค แล้วพบกันใหม่